ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญของวงการบันเทิงนะคะสำหรับการเสียชีวิตของคุณเพชร โอสถานุเคราะห์ อดีตนักร้องชื่อดังและเจ้าของผลงานเพลงดังอย่างเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่ได้จากไปอย่างสงบที่บ้านพักย่านสุขุมวิทในวัย หกสิบเก้า ปี ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ถือว่าเป็นความสูญเสียและเศร้าโศกของครอบครัวโอสถานุเคราะห์ค่ะโดยทางครอบครัวได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้น เจ็ด วัน ณ วัดธาตุทองพระอารามหลวง โดยมีเหล่าเครือญาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยรัฐนะคะ รวมไปถึงเอกชน รวมไปถึงผู้เกี่ยวข้องและใกล้ชิดจากหลากหลายวงการ และก็ยังมีคนเข้ามาไว้อาลัยให้กับคุณเพชร โอสถานุเคราะห์กันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้นะคะจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมวันสุดท้าย และประกอบพิธีบรรจุศพในวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ และขอให้เป็นงานภายในครอบครัว รวมถึงบุคคลใกล้ชิดต่อไปค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ